การแข่งขันของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้จบลงไปแล้วด้วยความชื่นมื่น หลังเปิดสนามโอลด์แทราฟฟอร์ดยำใหญ่ทางยูงทองลีดส์ ยูไนเต็ดแบบยับเยินถึง 4-1 เมื่อทางเจสซี่ ลินการ์ดเป็นผู้ทำประตูปิดท้ายให้กับทีม และเราก็ได้เห็นการแสดงการท่าดีใจของทางพอล ป็อกบา มิดฟิลด์เฟรนช์แมนที่เป็นเอกลักษณ์อย่างที่สุด วันนี้ ManU Daily จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาย้อนไปชมจังหวะดังกล่าวกัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในเกมแห่งความทรงจำอย่างแท้จริง เมื่อคริสติอาโน่ โรนัลโดได้กลับมาลงสนามในสีเสื้อของแมนยูเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่เขาย้ายกลับมาร่วมทีมโอลด์แทราฟฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เขาก็ปรงประเดิมเกมแรกได้อย่างสุดยอด หลังจากทำ2ประตูช่วยทีม บวกกับผลงานของบรูโน่ แฟร์นันเดส และเจสซี่ ลินการ์ด พาทีมคว้าชัยชนะได้งดงามถึง 4-1 อย่างไรก็ตามประเด็นที่เราจะมาโฟกัสกันในวันนี้ก็คือการฉลองประตูของทางลินการ์ดที่เป็นคนยิงปิดกล่องให้กับทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาร่วมแสดงความดีใจของทางพอล ป็อกบาที่มีความโดดเด่นเสียเหลือเกิน ส่วนมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปรับชมได้พร้อมกันเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ